ทวนกระแส โดยมากคนเรามักเชื่อจิตใจตัวเองนะ ถ้าหาขี้เกียจก็ขี้เกียจเลย หยุดเลย หยุดทำงานเลย ถ้าง่วงนอนก็นอนเลย ถ้าเหนื่อยก็เหนื่อยเลย เชื่อแต่ใจตัวเองอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าอยากไปในด้านฝ่ายต่ำไปได้ง่ายนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่อะไรพอที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองแล้วเนี่ย จึงค่อยเชื่อมัน ถ้าทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง แม้นมันไม่อยากทำก็ข่มบังคับฝืนกระแสมาเลย ถ้าด้านเสียประโยชน์ ด้านมัวเมาลุ่มหลง ด้านเพลิดด้านเพลินนี่ เราตัดกระแสไว้บ้าง ตรงนั้นฝืนไว้บ้าง ส่วนมากไม่รู้จักวิธีฝืน วิธีข่มนะ เวลาควรที่พยุงท่าน ก็ให้พยุงเรื่องจิตใจ เวลาควรข่มก็ให้ข่ม เรียกว่าธรรมะ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยไปตามยถาใจของเรานะ ปล่อยไปตามเรื่องของใจไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องฝึกหัดจิตใจ มันผิดจากทำนองครองธรรมคำสอนของท่าน เราต้องพยายามทวนกระแสอยู่เรื่อยนะ มันจึงค่อยได้ หลวงปู่ศรี มหาวีโร วัดประชาคมวนาราม จังหวัดร้อย